สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ศาสนิกชนทั่วโลกครับที่ชมผ่านไทยทีวีไฟทางโกลเบิร์นเน็ตเวิร์กวันนี้ผมวิชิตปียกรุษษัตก็จะขอเปิดบันทึกตำนานพระคณาจารย์ที่โดดเด่นอีกรูปหนึ่งท่านคือครูบาดวงดีสุพัฒโทแห่งวัดท่าจำปีอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ท่านเป็นพระสงฆ์บริสุทธิ์ที่ควรค่าแก่การกราบไหว้ได้อย่างสด็จใจ จนเป็นที่เคารพนับถือของสาธุชนทั่วไปเรามาเปิดตำนานท่านได้เลยครับท่านผู้ชมครับจังหวัดเชียงใหม่นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นหัวเมืองสำคัญในภาคเหนือของประเทศไทยมาตั้งแต่อดีตกาลและมีการสืบสารความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่องและในวันนี้รายการเปิดบันทึกตำนาน จะพาท่านผู้ชมไปกราบนมัสการครูบาชื่อดังซึ่งเป็นที่กล่าวขานของพุทธศาสนิกชนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือภาคเหนือหรือผู้คนจากทิ่นอื่นทั่วทุกภาคของประเทศไทยนั่นก็คือหลวงปู่ครูบาดวงดีสุพัทโทแห่งวัดท่าจำปีอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ จากคำบอกเล่าของท่านครูบาดวงดีเราจึงได้ทราบกันว่าท่านมีโยมมารดาชื่อนางจันทิพโยมบิดาชื่อนายกูนามสกุลสุดที่เลิศโยมบิดามารดาของท่านครูบาดวงดีเป็นคนชาวบ้านท่าจำปีอยู่ที่บ้านเลขที่8หมู่ที่8ตดตบลทุ่งสะตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ท่านครูบาดวงดีมีพี่น้องร่วมบิดามารดาท้องเดียวกัน9คน เมื่อยาวัยนั้นโยมบิดามารดาของท่านไดสอนวิชาพื้นความรู้ต่างๆให้ท่านในเบื้องต้นคือสอนหัดอ่านหัดเขียนจนสามารถอ่านเขียนภาษาท้องถิ่นได้แต่ต่อมาโยมมารดาได้ไปปรึกษากับคนในหมู่บ้านเดียวกันว่าน่าจะไปจ้างครูที่มีความรู้มาสอนลูกหลานในหมู่บ้านซึ่งผู้คนในหมู่บ้านก็เห็นดีด้วยจึงไปว่าจ้างครูมาสอน ซึ่งลูกศิษย์ในจำนวนนั้นก็คือครูบาดวงดีด้วยสมัยก่อนนั้นก็เรียนกันด้วยภาษาท้องถิน่นหัดอ่านหัดเขียนอักษรทางเหนือเป็นหนังสือขอมบ้างหนังสือไทยเหนือบ้างช่วงที่เด็กชายดวงดียังเป็นเด็กโยมบิดามารดาซึ่งเป็นพุทธมามะกะใส่ใจในทางธรรมะพอวันพระและวันเทศกาลสำคัญต่างๆบิดามารดามักจะพาเด็กชายดวงดีไปทำบุญทำทานเป็นประจำ เด็กชายดวงดีจึงมีจิตใจผูกพันกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาตั้งแต่เล็กๆอยามเมื่อโยมพ่อโยมแม่ชวนไปวัดเด็กชายดวงดีไม่มีขัดข้องหรือว่าอิดออดเต็มใจไปด้วยทุกครั้งต่อมาโยมบิดาของเด็กชายดวงดีนําเด็กชายดวงดีเดินทางไปวัดท่าจำปีเข้ากราบนสัสก,การท่านครูบาโพธิมาซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าจาปีในสมัยนั้นและได้ฝากเด็กชายดวงดี ขอให้ท่านช่วยอบรมสั่งสอนท่านครูบาโพธิมาก็รับไว้โดยมีขัดข้องซึ่งเด็กชายดวงดีก็ได้เป็นเด็กวัดตั้งแต่นั้นมาเด็กชายดวงดีเป็นเด็กหัวอ่อนว่านอนสอนง่ายนับแต่วันเข้ามาเป็นเด็กวัดผ้าจำปีอยู่ในความดูแลของท่านครูบาโพธิมาตั้งแต่วันแรกท่านครูบาโพธิมาก็เรียกเด็กชายดวงดีเข้าไปอบรมสั่งสอนขนบธรรมเนียมว่าเด็กวัด มีหน้าที่จะต้องทำอะไรบ้างเด็กชายดวงดีก็มันจดจำเอาใส่สมองไว้สิ่งไหนควรไม่ควรต้องจำให้รู้ไว้จะได้ทำอะไรไม่มีผิดพลาดเป็นที่ชื่นชอบของท่านครูบาโภทิมายิ่งนักเพราะว่าเป็นเด็กที่เชื่อฟังคำสั่งสอนสอนอย่างไรสามารถนำเอาไปปฏิบัติได้อย่างฉับไวและถูกต้องท่านก็ให้หัดเรียนหนังสือคู่ไปกับการเรียนท่องบทหนังสือสวดมนต์ไหว้พระ แม้แต่การหัดอ่านเขียนซึ่งเป็นวิชาที่จะพ่อพูนกับภูมิปัญญาของเด็กชายดวงดีเองท่านสามารถรับได้อย่างฉับไวเกินเด็กในวัยเดียวกันจะรับได้และท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเด็กชายดวงดีอย่างไม่หวงวิชาท่านหัดให้นั่งกรรมฐานตั้งแต่ยังเป็นเด็กวัดเพราะว่าเป็นวิชาพื้นความรู้ของวิชาอื่นๆถ้าได้วิชากรรมฐาน หัดทำจิตใจให้เป็นสมาธิเรียนอะไรทํากิจการงานอะไรทําอะไรก็ทําได้ดีเรียนอะไรก็เรียนได้ดีเช่นกันท่านสอนอย่างเข้มงวดขวดขันเรื่องขนบธรร,รมเนียมกราบไหว้พระท่านมีกำหนดกฎเกณฑ์ให้มาเรียนยึดถืออปารปาราาากกันนมคแล้วหลวงปู่เคยเดินทวดงไปไหนไกลๆไหมครับ มาต่เพินมแต่กเนืองไงราคาจะมีคือตอบปพึ่มแต่ำเนืองเหนือเงนือแช่วงนั้นสมัยที่หลวงปู่เดินทดงลำบากมากไหมครับเหมือนใช้คืองได้เหมือนคืองมาเกลือคืองมาเกลือเออมาตับ้างเลยนะครับแต่ตอนนั้นประูเครือ เม่อถึงเมาพัื่อยพึ่งถ้ามาักงาระก็สะนามาขายแบบขายแบบตงต้นเบ่อต้อนานกครับท่านครูบาภูที่มาเป็นอาจารย์อบรมให้ความรู้อยู่ถึงสามปีท่านก็ต้องย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดศรีบุญเรืองซึ่งเป็นวัดบ้านเดิมของท่านและเป็นวัดอยู่ในละแวกเดียวกับวัดท่าจำปี เอาละครับหลังจากที่ท่านครูบาโพธิมาไม่ได้อยู่ที่วัดท่าจำปีแล้วเด็กชายดวงดีจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้เราจะมาพักกันสักครู่ครับชมโฆษณาแล้วกลับมาเปิดบันทึกตำนานกันต่อครับสนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัทโฟ s อสสตูดิโอจำกัดและคุณประวิทยกียาปัตบริษัทแสงเทียนธรรมวิทย์เทียนตราพึ่ง เมื่อสักครู่เราเปิดบันทึกตำนานถึงช่วงที่ท่านครูบาโพธิมาท่านต้องย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดศรีบุญเรืองซึ่งเป็นวัดในละแวกเดียวกันกับวัด่าตุจำปีนั่น และด้วยความรักและห่วงใยเด็กชายดวงดีก่อนที่ท่านจะไปเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีบุตรเรืองนั้นท่านก็ได้นําเด็กชายดวงดีไปฝากฝังไว้กับท่านครูบาสิงหะซึ่งจะขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสของวัดท่าจำปีต่อจากท่านให้ช่วยอบรมสั่งสอนมอบวิชาให้ด้วยครูบาสิงหะท่านก็รับเป็นสิทธิ์ของท่านด้วยความเต็มใจเด็กชายดวงดีได้รับใช้และเรียนวิชากับท่านครูบาสิงหะอยู่ได้ไม่นาน ครูบาสิงหาก,ก็ล้มป่วยลงและได้ถึงแก่มรณาภาพไหนที่สุดวัดท่าจำปีจึงขาดเจ้าอาวาสอยู่นานถึงสมปีชาวบ้านทั้งหลายจึงได้ปรึกษาหารือกันทุกคนลงความเห็นกันว่าสมควรจะไปอารัธนาท่านครูบาโสภาซึ่งพระสงฆ์รูปนี้จำพรรษาอยู่อีกวัดหนึ่งไปขอให้ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสหลังจากนั้นจึงได้เจ้าอาวาสมาปกครองดูแลวัด ท่านชื่อครูบาสโสภาซึ่งเด็กชายดวงดีก็ได้เข้าไปกราบฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูบาสโสภาท่านก็รักใคร่ไว้วางใจถ่ายทอดวิชาให้ทุกสิ่งทุกอย่างจนทราบว่าเด็กชายดวงดีนั้นอายุได้13ปีแล้วท่านก็บอกว่าท่านจะเป็นธุระบวชเนรให้ เมื่อสามเณรดวงดีบรรพชาแล้วก็อยู่ในวัดท่าจุจำปีกับท่านครูบาโสภาไม่นานครูบาโสภาก็ได้นำสามเณรดวงดีขึ้นไปฝากที่วัดพระสิง์สามเณรดวงดีจึงได้มาอยู่ในปกครองของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งแต่นั้นมาอยู่รับใช้มาจนกระทั่งอายุ21ปีซึ่งเป็นอายุพอที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้แล้ว สามเณรดวงดีเห็นโอกาสเหมาะจึงไปกราบเรียนกับท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยว่าถ้าจะขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ท่านอาจารย์ครูบาเจ้าจะขัดข้องไหมเมื่อท่านทราบเรื่องท่านก็ไม่ขัดข้องแต่ประการใดท่านบอกว่าให้ไปหาครูบาโสภาให้ครูบาโสภาจัดการเป็นอุปัชาให้เมื่อได้เป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วให้ทรงพระภิกษุดวงดีกลับมาที่วัดพระสิงห์ตามเดิม จะเป็นผู้สั่งสอนอบรมมอบวิชาให้เองดังนั้นงานอุปสมบทสามเณรดวงดีจึงได้ถูกกำหนดขึ้นที่วัดสารพีตำบลทุ่งรวงทองกิ่งอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่โดยมีท่านครูบาโสภาเจ้าอาวาสวัดท่าจำปีเป็นพระอุปชาครูบาธรรมเสนวัดดอนบินเป็นพระกรรมวาจารย์พระครูปัญญาวัดบังคับกองหลวงเป็นพระอนุสาวนาจารย ได้รับฉายาจากพระอุปัชชาว่าสุพัทโธแล้วก็กลับมารับใช้ครูบาเจ้าสีวิชัยเหมือนเดิมมีหน้าที่แต่ก่อนนั้นทำอะไรอย่างไรเป็นพระแล้วก็ยังต้องทำตนอย่างนั้นก็ไม่เป็นที่รังเกียจแก่ผู้ใดท่านที่อยู่ครูบาศรีวิชัยนะัน้นหลวงปู่ยังเป็นเนนอยู่ใช่ไหมครับเนรน้าป่านเี้คือสามอันนีสิบสามไหครับ อ่าช่วงนั้นลวงปู่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าครูบาศิวิชัยท่านเป็นยังไงบ้างครับ,บว่าคือรับเป็นแบบเ็อเ่างเลือกมากทีน่ทีสองก็ครเลือกค,ครับเลือกเเมครัรก,กปไปกบบปับกปปบาทครับสากาัเข้าครับลุงปู่ปฏิบัติครูบาท่านนานไหมครับ ครับก็คือเขาแจ้งนะก็คือสามคือสามคือห้าท่านเป็นอุปชาหลวงปู่หรือเปล่าครับครูบาใช่ไม่ใช่นะครับเมื่อโบก็คือบาโขขาเซลเพื่อนแรกเนี่ยครับพระภิกษุดวงดีเป็นพระที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอุปนิสัยอยู่แล้วจึงไม่ต้องฝืนใจกับผู้ใดในวัดพระสิงห์นั้นได้อยู่รับใช้กับท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งครูบาดวงดีท่านอายุได้32ปีครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านก็ได้ถึงแก่มรณาภาพลงไปหลังจากนั้นท่านได้ติดตามครูบาเจ้าขาวปีครูบาดวงดีอยู่ปฏิบัติกรรมฐานและทําการก่อสร้างพระอารามป่าเมี่ยงบางมะกล้วยอยู่ยาวนานถึง7ปีสร้างจนเสร็จแล้วท่านครูบาโสภา ก็มาขอร้องบอกกับครูบาดวงดีให้ไปทําการบูรณะก่อสร้างวัดท่าจำปีแทนท่านเพราะวัดท่าจำปีนั้นเป็นวัดเล็กๆก,กับมีหมู่บ้านไม่กี่หลังคาเรือนครูบาสโสภาท่านบอกให้ครูบาด,ดวงดีไปพัฒนาก่อสร้างที่นั่นครูบาด,ดวงดีเห็นเป็นการทดแทนพระคุณอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเพื่อเห็นแก่วัดที่อยู่ในท้องถิ่นบ้านเกิดจึงได้รับปากกับท่านครูบาสโสภา ก็เป็นไปตามที่ได้ตกลงกับครูบาโสภาได้ย้ายไปอยู่พัฒนาที่วัดป่าเมียงปางมะกล้วยท่านไปพัฒนาก่อสร้างอยู่ได้ไม่นานท่านก็ล้มป่วยและถึงแก่มรณภาพไปในที่สุดท่านผู้ชมครับชีวิตความเป็นไปของครูบาดวงดีนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปเรามาพักกันสักครู่ชมโฆษณาแล้วเรามาเปิดบันทึกตำนานกันต่อครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัทโฟ s อสสตูดิโอจำกัดและคุณประวิทย์กียปัตรบริษัทแสงเทียนธรรมวิทย์เทียนตราพึ่ง หลังจากพระอาจารย์ครูบาโสภาท่านได้ถึงแก่มรณภาพไปแล้วครูบาดวงดีท่านทราบข่าวการมรณภาพท่านก็เดินทางไปช่วยจัดงานศพอุปชาของท่านด้วยความกตัญญูจนกระทั่งงานบำเพ็ญกุศลศพสำเร็จเรียบร้อยครูบาดวงดีก็กลับมาพัฒนาก่อสร้างวัดท่าจำปีต่อไปการกลับมาพัฒนาก่อสร้างวัดท่าจำปีในขณะนั้นอยู่ในราวปีพศ .2491 ในช่วงนั้นท่านอายุได้42ปีในช่วงที่ท่านครูบาโสภาท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าจุจำปีท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลทุ่งสะโต้ด้วยเมื่อท่านย้ายไปอยู่ที่วัดป่าเมียงปางมะกล้วยตำแหน่งเจ้าคณะตำบลจึงต้องว่างลงเมื่อครูบาดวงดีแลกเปลี่ยนกับครูบาโสภาผู้เป็นพระอุปชามาเป็นเจ้าอาวาสวัด่าจุจำปีท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลทุ่งสะโต้ด้วยอีกตำแหน่งหนึ่ง และแม้ว่าท่านครูบาดวงดีจะต้องทำหน้าที่ดูแลปกครองสง์ในวัดท่าจำปีในฐานะเจ้าอาวาสท่านต้องมีหน้าที่ดูแลสงทั้งตำบลที่อยู่จำพรรษาในวัดนั้นๆนรวมถึงเจ้าอาวาสวัดนั้นด้วยเพราะตำแหน่งเจ้าคณะตำบลต้องปกครองดูแลสงทั้งตำบลครับปู่ครับไม่ทราบว่าเบื้องหลังข้างหลังเนี่ยที่กำลังก่อสร้างปู่กำลังสร้างอะไรอยู่ครับ สร้างพระเกดีก้าวยาครับรับประมาณที่ลวกปู่ใช้เท่าไหร่ครับงอกประมาณงนะ้นคือพัห้าล้านครับห้าล้านแลแ้วตอนนี้สิบห้าล้านยังมีเหลือสร้างต่อไหมครับสิบหนะ้ลาลนะ้านงัหมดไปสิบล้านแล้วหมดไปสิบล้านนะเหลนะืล<ม>อแา่ห้าล้านไม่มีครับบาทไม่มีแล้วนะ <laughs> แล้วปู่มีคิดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ไหมครับเนี่ยหรือว่าต้งองรอเงินก็บ้างก็รองเงินอยู่อ๋อครับ้าเงินไว้บ้างก็แล้วไว้อ๋อครับครับเลยยังไม่มีกําหนดเสร็จนอกจากว่าบรรดาลูกศิษย์จะมาช่วยหลือปู่กันเพื่อให้มันได้เสร็จไวๆขึ้นด้วยตําแหน่งฐานะอย่างนี้ตัวท่านเองก็ไม่ละในเรื่องฝึกฝนจิตสมาธิและวิชาที่ได้เราเรียนมาจากครูบาอาจารย์ ท่านฝึกจิตทำสมาธิไว้เรื่อยๆงานในหน้าที่ก็มันดูแลไม่ให้ขาดตกบกพร่องแต่ประการใดงานในด้านสาธารณประโยชน์ก็ไม่เคยทอดทิ้งให้ใครมาขอร้องในรูปสาธารณประโยชน์ก็ไม่เคยทอดทิ้ง mm hmm. เช่นว่ามาขอร้องให้ท่านช่วยสร้างโบสถ์วิหารโรงเรียนโรงพยาบาลหลวงปู่ครูบาดวงดีจะรับอุปถัมภ์คำจุน ไว้เสียสละเงินทองช่วยเหลือไปไมิได้มีการปฏิเสธให้เสียใจไปสักรายเดียวแม้แต่ข้ามจังหวัดข้ามำอำเภอหากตั้งใจมาหาท่านแล้วจะไม่มีคำว่าผิดหวังธรรมะที่ลุงป,ปู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปเนี่ยให้หก็เสองหสองคือรักษาสิงห้าสิงแปดกษาสิงห้าสิงแปดเ็งาสามีหักขังมั่งกนแล้ว คงอถถครูบาดวงดีสุพัโทโธได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลทุ่งสโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปีพศ .2492 จนถึงปัจจุบันนี้ได้รับการแต่งตั้งจากทางการคณะสงฆ์เป็นฐานาพระครูชั้นประทวนเจ้าคณะตำบลทุ่งสะตกเมื่อวันที่5ธันวาคม ปีพศ2520ได้รับการแต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรพัทยชันโทที่พระครูสุภัทรศีลคุณรับตราตั้งที่พุทธมธนทลจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่5ธันวาคมพศ2530ปัจจุบันแม้ท่านจะอายุ93ปีแล้วท่านครูบาดวงดีสุภัทโทรหรือในพระทินนาม พระครูสุภัทรศีลคุณท่านยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงหูตายังดีท่านเป็นพระที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาอีกทั้งยังสงเคราะห์ญาติโยมสานุสิทธิ์และผู้ที่เคารพนับถือไปกราบไหว้ท่านโดยไม่เห็นแกเน็ดแก่เหนื่อยและไม่แบ่งชั้นวรณนะและณโอกาสนี้ท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานทุกท่าน จะได้รับศีลอันประเสริฐจะได้รับพรจากท่านพระครูบาดวงดีสุพัทโธแห่งวัดท่าจำปีอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ไปพร้อมๆกันทั่วทุกท่านณบัดนี้าางกสสวันคึด่ำำตต ขันดาแห่งขันงหลายสุขสนุใสงรจิตั้นสุัสุชั้นสุชนสุชนสุ้นส้นสุชต้นสุชันนันสสุมา้สุวาสั้นุชนสุชัสุชั้นสุนนสสา จักตาโลธรรมวัตังทีอายุวนัโนวุขังาลาครับท่านผู้ชมครับนั่นคือพอรอันเป็นสิริมงคลยิ่งแก่ท่านที่ครูบาดวงดีสุพัตโตมอบให้ครับวันนี้เรื่องราวท่านก็คงจะต้องหมดเพียงแค่นี้เพราะเวลาเรามีจำกัด เราจะพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา15เกาทางทอทอบ5สำหรับวันนี้ผมวิชิตปียักกุลวัฒน์จะต้องลาก่อนสวัสดีครับ,บาา,าย